สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมาเป็น topic ที่มีชื่อว่า คุณเข้าไปทำให้เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย ให้ขออนุญาตเช็คสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่ามีพลังงาน ของสถานการณ์ในรูปแบบไหน ไพ่ใบแรกนะคะ เด็กดาบ ต่อด้วยอัศวินถ้วย แล้วก็มา The High Priestess The Chariot Justice แล้วก็ได้สำหรับ keyword นะคะสี่ไม้ สถานการณ์ พลังงานนี้รู้จักกันได้ไม่นานอะไม่เกิน1 ปี คนใดคนหนึ่งมีอายุ มากกว่าแก็บอายุอะ มากกว่าเยอะ ก็5 ปีขึ้นไปอะค่ะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะเป็น ผู้ที่เคยไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าทำงานที่ต่างประเทศ พลังงานฝั่งนั้นเหมือนผู้บัญชาผู้บังคับผู้ใต้บังคับบัญชาอีกทีหนึ่งแต่ก็มีพลังงานเป็นผู้บังคับบัญชาได้เหมือนกัน ถ้าเป็นตำแหน่งก็ไอ้ก็มองว่าในระดับแบบ นายร้อยนายพันอย่างเงี้ยยศเสได้ หากคน นั้นเขาทำงานที่โรงพยาบาลสถานที่ต่างๆก็น่าจะเป็นตำแหน่ง ผู้บริหาร หรือเป็นก็ผู้ช่วยผู้บริหารได้ อีกฝั่งหนึ่งมีหน้าที่ เกี่ยวกับ ในด้านของการดูแลตัวบทกฎหมายกฎวินัยข้อบังคับ พลังงานของคุณกับเขาเวลาที่มาหัวงานกันแล้วเนี่ยมันไปได้ดีเลยนะ มันเหมือนกับคนที่ ดีลงานกันง่าย ต่างคนต่างให้ความร่วมมือกัน ไม่ได้กลัวที่จะทำสิ่ง ที่ตัวเองคิดแล้วก็เดินหน้าเลย มันคิดคล้ายกัน พูดจาคำพูดคำจาฉะฉาน ตรงไปตรงมาแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้พูดกันแต่ว่าคิดไปในแนวทางเดียวกันจัดการหลายสิ่งหลายอย่างก็จะ คล้ายๆกัน บางที่อยู่ในสถานที่แห่งเดียวกันเลยด้วยซ้ำอาจจะเป็นบริเวณใหญ่ๆกว้างๆในองค์กรเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยสิ ชอบความถูกต้องชอบความเที่ยงธรรม พลังงานอีกฝ่ายหนึ่งมีทั้ง การใช้สัญชาตญาณและเหตุผล ร่วมด้วยในการทำภารกิจใดๆ อีกฝั่งหนึ่งมีสัญชาตญาณไหมมีแต่ว่าไม่สูงเท่าอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งจะมีสูงกว่าจะมีสัญชาตญาณมีการเชื่อมกับคลื่นพลังงานได้สูงกว่า โอเคถ้าเกิดว่าใครมีพลังงานในลักษณะแบบนี้นะคะที่มีสภาวะแวดล้อมมีบริบทแบบนี้เราก็ไปต่อ คุณเข้าไปทำให้เขาคนนี้รู้สึกยังไงในตอนนี้ Keyword ได้สำหรับเป็น Queen เหรียญนะคะ มีอัศวินไม้ Justice เก้าดาบ King ถ้วย King ไม้และ King เหรียญ <laughs> สง่างาม เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนทั้งมีความสง่างามทั้งภายนอกและภายใน ความคิด ปัญญาของคุณอะลงมือกระทำด้วย คิดทำในสิ่งที่ถูกสิ่งที่ใช่ ถ้าไม่มั่นใจอะยังไม่ลงมือใดๆหรอก คิดรอบคอบ คิดละเอียดมาก พิจารณาบางทีก็เหนื่อยกับความคิดตัวเองบ้างหรือเปล่าเนี่ยเขาคงอยากถามนะ แต่เวลาที่ทำอะไรออกมาแล้วมันมาตรฐานสูงอะคุณไปทำให้เขารู้สึก หลงมนต์เสน่ห์ในตัวคุณ แม้คำพูดของคุณก็มีความจริงอยู่ในนั้น การกระทำอะไรบางอย่าง ที่ทำออกมาผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันได้แล้วมันมีความถูกต้องชัดเจนแล้วมันมีความจริงอยู่ในนั้น คุณน่าจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เนาะแต่น่าจะเป็นคนที่พูดความจริงแล้วอาจจะทำให้หาคนอื่นฟังก็คงจะเจ็บได้นะหากคนที่เขาชอบแบบความหวานเยอะชอบมีอะไรเคลือบเยอะอย่างเงี้ยมันก็ไม่เชิงมารยานะ แต่ว่าหากเขามองแค่ฟังแล้วลื่นหูอะไรอย่างเงี้ย แต่คำพูดคุณอาจจะ justice มันมีพลังงาน justice แล้วก็อัศวินดาบเนาะมันเหมือนกับคิด แล้วคำพูดแบบนี้แหละน่าจะถูกไม่รับไว้ก็ปฏิเสธได้ด้วยความจริงใจ แต่ว่าคนอื่นฟังเขาก็คงจะเสียใจอะ่ะเพราะเขามีการตั้งปักธงไปแล้วไงว่าคุณคงไม่ปฏิเสธว่าคุณคงเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์คงน่าจะพูดจามีเสน่ห์แบบไพเราะอย่างที่เขาต้องการนะไพเราะหวานอย่างที่เขาต้องการ แต่คุณกลับไม่ไพเราะอย่างที่คนอื่นต้องการ แต่คุณกลับไม่ แต่สำหรับคนคนนี้แล้ว เขามีความรู้สึกว่ามันเพียวดีตราบใดที่ไม่ใช่คำหยาบ เขาคงไม่ชอบคนที่ คำพูดที่เคลือบน้ำตาลน่ะคนเนี้ยนะ เขาน่าจะเป็นคนที่ชอบคนที่พูดแบบลักษณะแบบคุณการกระทำแบบลักษณะแบบคุณเขาต้องการ เห็นแค่ เอาไม่เอาจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่บอกมาเลยจะได้ จัดการให้ถูกต้อง จะได้ซื้อของให้ถูกต้องเอาไหมวันนี้เดี๋ยวไปซื้อของมาอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่บางทีซื้อของมาแล้วเอามาวางให้คุณคุณบอกไม่เป็นไรแล้วก็ หิ้วกลับไปไม่ให้บอกว่ามีแล้วให้คนอื่นนะสำหรับเขาคนนี้แล้วรับได้ รับกับความจริงที่ตัวคุณเป็นได้ เขารู้สึกชื่นชอบความจริงในตัวคุณความจริงใจในตัวคุณความซื่อสัตย์ต่อตัวเองในตัวคุณ เขาไม่น่าจะชอบคนที่พูดจาไพเราะเพราะพริ้ง เจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยม เพราะมีคิงเหรียญออกมาพี่คิงเหรียญ คิงไม้ออกมานะ เป็นพลังงานของคนที่ ไม่ short note อะ แค่กระดาษสี่เหลี่ยมเล็กๆไม่ต้องเรียงความ แล้ว เอาใจความสำคัญ ทีนี้การกระทำก็เช่นกันแต่ว่าจะมาในลักษณะที่มั่นใจก่อนว่าต้องทำได้อะแล้วก็ ลุยเลย การแต่งตัวการดูแลตัวเองเข้ากับบุคลิก เหมาะสมกับวัย แต่มองว่าเขา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอะ คุณทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจ คุณทำให้เขา ไตร่ตรอง บางอย่างก่อนที่จะ นำไปเสนออาจจะเป็นข้อมูลก็ได้นะข้อมูลข่าวสารถูกไหมจริงไหม อะไรอย่างเงี้ยทำยังไงถึงจะ ทำให้ ผู้คน เชื่อมั่นวางใจในตัวเขา แต่คุณไปทำให้เขามีความรู้สึก มีความใจกว้างด้วยนะ ใจกว้างมีความเมตตา เข้าใจผู้อื่น มากขึ้นด้วย บางทีในมุมมองหากคุณเคยเล่าอะไรให้เขาฟังความคิดมากในตัวคุณน่ะ คุณเอาความลับในตัวเองของตัวเองนะไม่ใช่ความลับผู้อื่น สิ่งที่มันรู้สึกแย่ๆในตัวเองไปเล่าให้เขาฟัง เขารู้สึกดีนะ ตรงนี้มันทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่ไว้ใจใครแต่คุณไว้วางใจเขามากเลย แล้วเขาไม่ได้ทำร้ายน้ำใจคุณด้วย เขารับฟัง ปัญหาของคุณ คุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณคงไม่ได้ต้องการให้ใครไปช่วยคุณจัดการปัญหาหรอก เพียงแค่ ฟังเฉยๆ คุณแค่ต้องการคนแบบ อย่างน้อยไม่ใช่แค่เทวดารักษาตัวที่รู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไร คุณต้องการ ใครบางคนที่เป็นรูปธรรมอ่ะ คอยเป็นพยานว่าคุณพูดสิ่งนี้ออกมานะ เป็นพยานเหมือน คุณไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ แต่คุณเล่าให้เขาฟังเหมือน ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแหละนะ ข้อมูลฉันอยู่กับเธอเนี่ยนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เล่าให้คนอื่นฟังไม่ได้จริงๆ บทอะไร บทบาทหน้าที่ว่า หรืออะไรที่ไปเจอมาแล้วมันเจอเก้าดาบมันทุกข์ขนาดไหน ฉันไม่ได้เล่าให้ใครฟัง แต่ฉันเล่าให้เธอฟังเนี่ย เธอไม่ต้องออกความเห็นก็ได้ แต่เขาไม่ออกแน่นอน หากคุณไม่ถาม คนคนนี้ไม่ออกความเห็นนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณขอความช่วยเหลือ คุณขอความเห็นเขารออยู่นะ เขารอจะช่วยเหลืออยู่นั่งบัลลังก์รออยู่เนี่ย แต่คุณกลับ คุณก็ ยัง คุณก็มีบัลลังก์อยู่ คุณแค่อยากเล่าให้ฟัง แต่คุณยังไม่กล้าขอความช่วยเหลือ มันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณ ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสนะ คุณยังสามารถประคับประคองและดูแลตัวเองได้คุณเป็นคนที่แกร่งแกร่งมากเลย ในตอนนี้นะไอไม่รู้หรอกว่าคุณทำอะไร แต่ว่าคุณดูแบบ ทำตามกฎระเบียบกฎกติกามารยาทหรือ หาก ไปในด้านของการจับผิด อาจจะทำเอกสารจัดเอกสารที่เกี่ยวกับ คัดอะไรที่มันผิดออกไป จัดให้มันถูกต้องคำนวณอะไรให้มันถูกต้องอย่างเงี้ย คุณจะมีพรสวรรค์หรือมีความสามารถที่เหมือนเรดาร์ จะเป็นทั้งในด้านของตรรกะหรือในสัญชาตญาณก็ได้ที่คุณจะเห็น อะไรที่แปลกปลอมที่มันผิดเพี้ยนได้ไวกว่าคนอื่น มันทำให้เขารู้สึกยอมรับว่าคุณเก่ง คุณเก่งมาก มันต้องมีของเก่ามีพรสวรรค์นะ ถึงจะทำได้ขนาดนี้ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น ความมั่นใจในตัวเองที่ออกมาจากภายใน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความเชื่อมั่นหรือมั่นใจในตัวเองแล้วการแสดงมันจะออกมาเก้ๆกังๆ มันจะออกมาแบบ over acting อะ แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับพลังนั้นมันออกมาข้างในจริงๆ มันไม่ได้หวังผู้คน ให้มารายล้อมหรือลุมล้อมหรือยอมรับอะ เขาดูคุณอยู่ เขาจับตาดูคุณอยู่นะ บางทีคุณก็ทำให้เขารู้สึก ต้องแก้ไขและพัฒนาตัวเองและปรับปรุงตัวเองด้วย คุณมีความเที่ยงธรรมนะ เวลาคุณมอบหมายงานหรือว่าเวลาที่คุณ คบกับเพื่อนหรือคบกับใครๆรอบข้างอะ ความเที่ยงธรรมของคุณก็คือว่าใครให้มาเยอะคุณก็ให้กลับเยอะ หากคุณไม่ได้ให้อะไรไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย หรือว่าใครมา เบียดเบียนมาเอาเปรียบอะคุณมีดาบอยู่ในมือคุณมี justice นะ น่าจะเป็นคนที่ ตาต่อตาฟันต่อฟันแบบปัญญาชน แบบปัญญาชนนะไม่ ดังนั้นไม่ใช่ลักษณะศาลเตี้ยแน่นอน น่าจะจัดการอะไรได้คนเดียวด้วย เวลาที่ไอมีความรู้สึกเวลาที่คุณมีเหตุภัยเหตุร้ายเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นคุณกลับไปช่วยเขาไปช่วยชี้แนะชี้ทาง แต่พอเวลามาถึงตัวเองแล้ว ไม่มีใครช่วยคุณได้อะ คุณเหมือนต้องจัดการเอง มันดีอยู่ตรงที่ว่าหากเรา ไปคนเดียวทำคนเดียวจัดการคนเดียว ฟังเสียงตัวเองคนเดียวมันตัดสินใจได้ง่าย แล้วเขาก็เชื่อมือคุณในการตัดสินใจด้วยไง เพราะไพ่มันออกมาแบบ justice ก็คือไปในทิศทางที่ใช่แหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้า แบบส่งคนไปช่วยคุณหรือว่ามีผู้ช่วยมาด้วยเนี่ย คุณอาจจะ ว่าไงอะไรเงี้ย ระดมกำลังสมองยิ่งไปกันใหญ่อย่างนี้หรือเปล่านะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะ work แต่สำหรับคุณแล้ว มอบอาวุธให้แล้วไปคนเดียวดีกว่า เขาเชื่อมือคุณอย่างเงี้ยค่ะ คุณไปทำให้เขารู้สึกเชื่อใจคุณ เชื่อมือคุณ เคารพคุณนะ มีความปรารถนาดี มีความหวังดีให้ แล้วก็รอฟังอยู่ว่าจะให้ช่วยอะไรไหม คนคนนี้มีความรู้สึกว่ามีคนคนนี้ที่จะช่วยคุณได้ เพราะตำแหน่งเขาดูมีทั้งวุฒิภาวะทางอารมณ์ ไม่ใช่คนขี้น้อย ขี้น้อยใจ คือตัดแบบนั้นออกไป ไม่เอาความขี้น้อยใจมาใส่ในบัลลังก์ในงานแน่ๆ ไม่คิดไปเอง ไม่เดาไปเองแน่ๆ เพราะว่ามี คิงเหรียญกับคิงไม้มาประกบเนี่ย คิงเหรียญกับคิงไม้เนี่ยจะฟังในลักษณะแบบเอาแต่เนื้อนะ คิงถ้วยเนี่ยจะมีอะไรมาประกอบด้วยนะคะ มีเนื้อหาสาระใดบ้างจากต้นชนปลายเป็นยังไงเนี่ย คิงเหรียญก็จะแบบลักษณะกลางๆ ก็คือ มีอะไรที่ต้องพิสูจน์ได้นะคะ แต่เขารู้สึก เชื่อใจเชื่อมั่นคุณให้เกียรติเคารพคุณ ในตอนนี้นะที่คุณไปทำให้เขารู้สึกยังไง เชื่อมั่นในฝีมือหากมีอะไรล้นมืองานล้นมือหรือเปล่าถ้าในสถานที่ทำงานนะเนาะ ก็คือถ้าเป็นไปได้คือเขาจะให้คุณลุยเดี่ยว นั่นแหละ เพราะเขาเชื่อว่า มันถูกต้องกว่าคนอื่นทำแล้วมันก็ถูกกว่าที่จะต้องไประดมกำลังสมองอะ เพราะคุณมี สัญชาตญาณ นำทางด้วยในการทำงาน เหมือนกับมีใครมาแอบกระซิบคุณไปดูตรงนั้นหน่อยไปดูตรงนี้หน่อยตรงนั้นตรงมีต้องไปอุดรอยรั่วนะอะไรเงี้ยคนอื่นอาจจะไม่มี เชื่อใจวางใจคุณนะคะ แล้วก็ชื่นชอบที่เวลาที่คุณมีอะไรทุกข์ใจอะแล้วก็เล่าให้เขาฟังคนเดียว คนเดียวด้วยนะ เขารู้สึกว่า เขาแบบความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของเขาอะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ก็คือจรรยาบรรณคือ มันแสดงให้คนอย่างคุณไว้ใจเนี่ยเขารู้สึกภูมิใจมาก ภูมิใจในตัวเองมาก ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปในขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ